คุณไม่มีวันหยุดผมร่วงได้ ถ้าคุณไม่รู้จัก DHT Blocker ปลูกผมไปทำไมผมยังร่วงอยู่ ทาเซรั่มใช้ยาสระผมทุกวันแต่ผมก็ยังเถิกขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็เพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าผมของคุณมีศัตรูตัวฉกาจที่ชื่อว่า DHT อยู่ในร่างกายไม่รู้จักที่จะยับยั้งมัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเสียเงินซื้อไปจะสูญเปล่าโดยทันที มารู้จัก DHT กันดีกว่า DHT หรือชื่อเต็มว่า Dihydrotestosterone คือฮอร์โมนที่ร่างกายทุกคนมีนะครับ มันเปลี่ยนมาจากฮอร์โมนเพศชาย ไม่ใช่แค่มีในผู้ชายนะ ผู้หญิงก็มีนะครับ แต่ปัญหาสำคัญเลยคนที่หัวล้านจากกรรมพันธุ์เนี่ย หรือที่เขาเรียกว่าโรค เอ จี เอ มันคือคนที่มีตัวรับเจ้า DHT อยู่ที่หนังศีรษะและดันมีมากเกินไปทำให้ร่างกายนะรับเจ้า DHT เข้ามา และเมื่อเจ้า DHT มันเข้ามาที่รากผม มันก็ทำให้ผมเส้นหดลงและหลุดร่วงไปในที่สุด จนกระทั่งรากผมคุณหมด cycle ที่จะขึ้นจำคำนี้ไว้ดีๆนะครับ คนเรามี cycle ของผมในการขึ้น ยาวหลุดไม่เกินยี่สิบ cycle ซึ่งเจ้า DHT เนี่ยจะไปกระตุ้นให้มันหลุดและทำให้ผมคุณเข้าสู่ภาวะผมล้านเร็วกว่าวัยอันควรนั่นเอง ทางรอดจึงหนีไม่พ้นที่คุณต้องใช้เจ้า DHT Blocker ที่มันจะช่วยในการปกป้องไม่ให้ผมคุณโล้นถาวร DHT มีอยู่ สอง อย่างหนึ่งเลยคือเป็นแบบยา หรือเป็นสารสังเคราะห์กินได้อนุมัติจากอย.ของอเมริกาแล้ว ตัวแรกที่รู้จักกันดีกินกันมานานคือ finasteride finasteride หนึ่งมิลลิกรัมต่อวันเนี่ยสามารถกินได้ต่อเนื่องยาวๆ side effect ค่อนข้างน้อยมาก สามารถบล็อกเจ้า DHT ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผลข้างเคียงก็คือลดความต้องการทางเพศทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวช้าลง ส่วนตัวที่ สอง จะต้องใช้ก็ต่อเมื่อใช้ finasteride มาปีนึงแล้วมันยังไม่ตอบสนองก็มาใช้ตัวนี้ครับชื่อว่า Avodart หรืออีกชื่อนึง Dutasteride ตัวนี้ส่วนใหญ่จะกินกันแค่เพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมนะครับกินวันเว้นวันเป็นแรงมากๆอาจจะกินวันละเม็ดได้เลย ตัวนี้จะยับยั้ง DHT ทั้งประเภท type หนึ่งและ type สองเรียกได้ว่าบล็อกไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยของเจ้า DHT ประสิทธิภาพสูงกว่าเจ้า finasteride แต่บางคนจะมีอาการเจ็บหน้าอกคัดเต้านมที่สำคัญเลยมันสามารถลดความต้องการทางเพศและทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวช้าลงได้แรงกว่า แบบที่ สอง เรียกว่าตัวบล็อก DHT จากธรรมชาติซึ่งอ่อนโยนกว่าแต่ประสิทธิภาพจะช้ากว่า สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนำประกอบไปด้วย หนึ่ง คือ saw palmetto หรือสารสกัดจากผลปาล์มเลื้อย ตัวนี้ครับกินประมาณวันละ สามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน ตัวที่ สอง คือ beta-sitosterol เป็นสารสกัดจากในพวกถั่วเหลืองหรือเมล็ดฟักทองกินประมาณวันละ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ตัวที่ สาม เขาชื่อว่า pumpkin seed oil หรือน้ำมันสกัดเมล็ดฟักทองกินประมาณวันละ หนึ่งพันถึงสองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ตัวที่ สี่ คือ nettle root extract หรือสารสกัดจากรากตำแย ตัวนี้กินวันละ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน สี่ ตัวนี้นะครับทำให้ในการบล็อกการทำงานของเจ้า DHT แต่ประสิทธิภาพจะช้ากว่าการกินยากินอย่างน้อย หก เดือนถึงเริ่มเห็นผล สารสกัดเหล่านี้ที่หมอพูดมาสามารถใช้ควบคู่ได้กับการทำ พี อาร์ พี ทำ exosome หรือการสะกิด minoxidil เบาๆที่ผม หรือปัจจุบันที่นิยมมากๆคือ finasteride แบบทา เพราะฉะนั้นอยากผมขึ้นไวก่อนที่จะไปปลูกผมต้องหยุดผมร่วงให้ได้ก่อน และบำรุงรากผมให้ลึกถึงข้างในจริงๆ ที่สำคัญถ้าคุณเป็นผมบางจากกรรมพันธุ์ไม่รู้จัก DHT ถือว่าผิดสุดๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมหมอจะคอยมาแชร์สาระดีๆในการดูแลผมร่วงที่หมอผ่านมาแล้วด้วยตัวเอง สงสัยอะไรสามารถทักข้อความถามมาได้เลยนะครับ